ดา พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะทุกคน เสร็จแล้วนี่หน้าตาเห็นบ่ สบายดีทุกคนสำบายดีนะจ๊ะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดหมูสามชั้นตุ๋นโชยุสไตล์ญี่ปุ่น เออ หรือว่าอ่า มันสิออกเป็นแนวคล้ายๆแกงพะโล้หั่นล่ะ เนาะ เอาส่วนส่วนผสมก็สิมีอันนี้เด้อหมูสามชั้นเนาะ แล้วก็สิมีขิง ขิง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว อ่า แล้วก็สิมีโชยุ โชยุซอสถั่วเหลืองเนาะ มีสาเก อันนี้มันสาเก สาเกแล้วก็มิริน มิริน มื้อนี้สิใส่ไข่ต้มไปนำอยากกินเนาะ มันสิออกแนวพะโล้หั้นล่ะ แต่ว่าเครื่องปรุงมันก็สิบ่มีเครื่องปรุงของพะโล้เนาะ แต่ว่าอยากกินไข่ก็เลยสิใส่ไข่ไปนำ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว โอเค ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า ไปทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องซอยหมูเนาะ ซอยเอาใหญ่นิดนึงเพราะว่าตอนตุ๋นมันสิหดเข้า แล้วก็ซอยขิงเป็นแว่น เทน้ำลงไป พอให้มันแบบท่วมหมู พยายามดันหมูเข้าไปให้มันแบบว่า พอดีเต็มก้นหม้อเนาะ เวลาตุ๋นไปมันจึงสิได้อันทั่วถึง บัดนี้ก็เอามาตั้งเตาเนาะ เราสิ อ่า เขาเอิ้นว่าต้มรีดน้ำมันเนาะ สามารถที่เปิดไฟแรงได้เลย รอถ้าให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึง ตั้งรอหมูกะปอกไข่เด้อบัดนี้ <laughs> ปอกไข่ท่าระหว่างรอหมูสุก เดือดแล้วก็ตักฟองอันนี้ทิ่มได้เด้อจ้าทุกคน โอเค ขั้นตอนนี้เราสิใส่เกลือลงไปหน่อยนึงเด้อ ใส่เกลือลงไป นิดนึง อ่ะโอเค จากนี้เราก็ผ่อนไฟเบาเนาะ แล้วก็ต้มตุ๋นไปจนอ่าจนหมูเปื่อยหั่นแหละ อ่า อันนี้แม่นน้ำที่หนึ่งเด้อทุกคนเราสิเอาไปเททิ้มเปลี่ยนน้ำเนาะ เพราะว่าอันเราสิรีดเอาน้ำมันมันออกหั้น โอเค ทุกคนตอนนี้ก็อันตุ๋นมาเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะ น้ำแรกครึ่งชั่วโมง น้ำสองครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็ได้ที่แล้วเราก็ตักออกก่อน อันนี้มันขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ว่าซั่นซะเนาะขั้นตอนปรุง อ่าเราใส่ขิงลงไปทางก้อง เรียงไว้ก่อนทางก้อง นั่นแหละ แล้วก็ น้ำตาล อันนี้แม่นน้ำตาลมะพร้าวเด้อทุกคน น้ำตาลมะพร้าวใส่ไปโลดบ่วงหนึ่ง ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปบ่วงหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่โชยุลงไป เอาใส่โชยุลงไปสี่บ่วง แล้วก็สาเก สาเกนี่คือสองบ่วง อ่าหนึ่ง สาเกสอง มิริน มิรินสอง ทีนี้ก็เปิดไฟก่อน เปิดไฟเคี่ยวน้อยนึงให้อันน้ำตาลละลาย เลี้ยงหมูลงไปเลยจ้า ใช้มือเด้อ เลี้ยงหมูลงไปก่อน อุ้ยหลุด เทน้ำ โอเค ใส่หมูอ่าหมูลงไปแล้ว จัดเรียงให้มันลงพื้น เราก็สิใส่ไข่ลงไปเนาะ อ่า คล้ายๆพะโล้แม่นบ่พวกเจ้า <laughs> ถ้าเบิ่งดีๆก็พะโล้หั้นล่ะ แต่ว่ามันจะบ่มีเครื่องพะโล้เนาะ มันจะมีอ่ะ ก็มีแต่ขิงเท่านั้นแหละที่เราใส่ลงไป โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาได้ประมาณน่าจะเป็นชั่วโมงแล้วล่ะเนาะ อ่า หลังจากนี้เราก็จะเปิดไฟแฮงเพื่อให้น้ำมันห้วนลงนะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้ำมันยังหลายอยู่ เปิดไฟแฮงแบบเดือดๆไปเลยจากประมาณจากสี่ถึงห้านาทีเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าเวลาน้ำมันลงแล้วมันสิเป็นตาแซ่บปานใด มาได้ที่แล้วเด้อบัดนี้นะ หลังจากที่เราเปิดไฟแฮงเนาะ แล้วให้อัน อ่า ให้น้ำซุปมันห้วนลงเนาะ เราก็ปิดไฟได้แล้วบัดนี้ มาเช็คเบิ่งน้ำซุป อืม โอ้แซ่บ นี่จ้า เสร็จแล้วนะ นี่เบิ่งน้ำกระห้วนลงหลายเติบ พอดิบพอดีนะจ๊ะ หมูตุ๋นโชยุสไตล์ญี่ปุ่นเนาะทุกคนเนาะ กะประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ จิ้มหมูให้เบิ่ง จิ้มหมูให้เบิ่ง นี่ นี่นะ ละลายในปากกูแล้วนี่นะ โอเคเด้อทุกคน ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า